สองดอกนี่จ้าแต่แม่นงามจ้ะ อีกดอกหนึ่งงามๆเลยจ้าพี่น้องดอกนี่อุ้ยขาใหญ่ขนาดจ้าสองดอกจ้า ผึ่งแดงข้ามจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านที่เขามารับชมคลิปสองสาวออนคนบ้านป่าจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้ก็ได้เข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ด พิกัดมื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองมีกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็มาลุ้นมาชมกับสาวออนเบิ่งนะจ้าว่าสิได้สิมานบ่จ้า ดอกแรกแหกมานจ้า เห็ดผึ่งแดงชี่จ้ะ งามๆเลยจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า ผึ่งแดงชี่จ้ะ ดอกนี้งามๆเลยจ้ะ เห็ดผึ่งแดงชี่จ้า ดอกหนึ่งจ้าอุ้ยงามขนาดจ้าพี่น้อง เห็ดผึ่งแดงชี่เด้อจ้า ดอกนี้ แมงกินขาเพิ่นจ้ะ เห็ดออกรอบนี้บ่ทันได้เก็บเห็ดละโงกนำเขาเจ้าอยู่จ้าหมู่เขาได้เก็บเห็ดละโงกแล้ว ดอกงามๆเลยจ้ะ ขาใหญ่ขนาดจ้าพี่น้องดอกนี้ยังงามๆอยู่จ้ะ สองดอกนี่จ้าแต่แม่นงามจ้ะ เห็ดผึ่งแดงชี่จ้ะ สองดอกงามๆเลยจ้ะ สะออนเดินทางคนเดียวตลอดเด้อจ้า สามสี่มื้อมานี่ ดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้งามงามจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งงามๆเลยจ้าเห็ดผึ่งแดงชี่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า
ดอกหนึ่งจ้า
เก็บหม่องละดอกจ้าแต่ว่าได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้า
แดงชีจ้ะ
ดอกงามๆเลยจ้าผึ้งแดงชีจ้า
ดอกหนึ่งจ้า ดอกยังงามๆอยู่จ้ะ อีกดอกหนึ่งงามๆเลยจ้ะ ป๊าดพี่น้องดอกนี่ อุ้ยขาใหญ่ขนาดจ้า สองดอกจ้า งามๆเลยจ้ะ ขาใหญ่ขางามดีจ้ะ เห็ดผึ้งแดงข้ามจ้ะ ดอกหนึ่งขาตันดีขนาดจ้ะ สองดอกจ้า ผึ้งแดงข้ามจ้ะ ขาตันดีขนาดจ้ะ งามเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า งามเลยจ้ะ
จ้า นี่ก็เป็นผลงานของสาวออนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า กะหมานเห็ดผึ้งแดงชี เห็ดผึ้งแดงข้ามจ้า เห็ดผึ้งแดงข้ามก็ได้บ่หลายจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า พอได้แกงอยู่ ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปสองสาวออนคนบ้านป่า ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวออนคนบ้านป่านำแน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ